เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมนะครับวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปซื้อ พลุนะครับผมมาจุดวันออกพรรษานะครับคุณผู้ชมครับ ก็อันนี้เดี๋ยวจะเอาบรรยากาศที่แบบว่าไปเดินเลือกซื้อนะครับคุณผู้ชมครับว่ามันเป็นยังไงนะครับผมนี่ครับโอ้โหมีผู้เยอะแยะมากมายนะไปเดินซื้อหน้าร้านนะครับเอาบรรยากาศมาฝากด้วยนะครับแล้วก็ เดี๋ยวจะเอามารีวิวให้ดูด้วยแล้วกันนะผมว่าไปซื้อมาแล้วเป็นยังไงนะครับผมอันนี้เป็นบรรยากาศนะครับผมบรรยากาศที่เราไปซื้อ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมร้านนี่ครับผมก็ไปซื้อร้านป้าคนเดิมนั่นแหละนะครับผม ถือว่าเป็นร้านที่ดีนะครับผม ก็ เอาบรรยากาศมาฝากนะครับผมบรรยากาศที่แบบว่าเดินไปเลือกซื้อหยิบจับจ่ายใช้สอยนู่นนะครับมีพลุใหญ่พลุเล็กพลุนั่นพลุนี่แบบเต็มไปหมดนะครับผม เยอะมากๆนะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปดูกันได้เลยครับคุณผู้ชมครับไปดูครับผม เราข้ามถนนกันนะครับ เดี๋ยวเราไปซื้อกันวันนี้ผมเอารถใหญ่มามันไม่มีที่จอดนะครับก็เลยปกติมอไซค์มาเดี๋ยวเราไปซื้อ เห็นไหมเต็มไปหมดเลยเนี่ยโอ้โห ซื้อพลุนะครับ
นะ
อ๋อ
ใช่ไหม
ครับใช่ครับ มีราคาติดไว้ให้ด้วยนะครับนี่
มีพลุทั้งนั้นเลยเดี๋ยวนะจ้ะ
อ๋อนี่มันเป็นนัดเป็น
อันนี้เป็น8 นัด
ครับ
แล้วก็นี่เป็นอย่างนี้
อันนี้ขายยกแผงเหรอครับ
ยกแผงในแผงก็ได้35 บาท
เดี๋ยวเอาอย่างละอันนะครับ
อันนี้อันเล็ก50 บาท
อันนี้แบ่งขายเหมือนกันใช่ไหม
อันนี้ก็อันละ10 บาท ถ้าซื้อยกแพ็คก็ได้ฟรีอันหนึ่ง
อ๋อ
50ไงมันหกอัน
แล้วอ๋อนี่พวกนี้จะแกะออกแล้ว
ใช่ไม่ใช่อันนี้ควันเนี่ย
อ๋อควัน เราเอา
35 บาท
อันนี้ก็พลุเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ อันนี้ไม่อันนี้เขาเรียกไฟพะเนียงมันก็โอ่งอ่ะ
นี่ก็พลุ อ๋อ
ตั้งจุดแล้วมันจะเป็นไฟพุ่งขึ้น
โอเคครับ
อันนี้เป็นสีสันสวย
อันนี้ควันหรือพลุครับ
อันนี้พลุแต่มันมีอันเดียวปีนี้ไม่มีของ
อ๋อ
25 บาทอันเล็กนี่10 บาท
เดี๋ยวเราเอาอย่างละอัน เอา มีที่ใส่ไหมครับ
จ้าจ้า
เอากองกันไว้ก่อน
เดี๋ยวตั้ง
เดี๋ยวเราเอาอย่างละอันนะเขามีราคาติดไว้ให้ด้วยเอาพวกนี้ไปด้วยเนาะ เดี๋ยวเราไปจุดนะครับ ปีใหม่เราต้องเล่นพลุอันนี้แสงสีเสียง35เอาอันใหญ่ไปด้วย มันมีอันเล็กด้วยคุณผู้ชม อันนี้เป็นอันเล็กนะครับ อันนี้อันเล็กขายอันละกี่อันเป็น
อันละ 10 บาท
เอาแกะเอาสองอัน
นี่ไงนี่ไง
อ๋อเหรอ
ไม่เอาหมดมันได้ถูกไป10 บาท
มันเอาผมซื้อหลายอย่างครับเอาอย่างละอันสองอัน
ซื้อหลายอย่าง อันนี้อันใหญ่ไหมล่ะ
อันนี้ก็อันใหญ่อันนี้กี่นัดครับเนี่ย
อันนี้นัดเดียวแต่ว่ามันจะดังสองที
อ๋อ
แตกสองทีเขาเรียก
อันนี้ 45 นะ
สองครั้ง ลองดูสักอันหนึ่ง
อันนี้เป็นพลุเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ผู้อันนั้น9 นัด
เดี๋ยวลองเอาอันนี้ไปดูนะครับ
จ้ะอันนั้น9 นัด
โอ้โหอันนี้เป็น300เลยเหรอเนี่ย
อันนั้นลูกเดียวใหญ่ๆเต็มฟ้าเลยทีเดียว
อันนี้ ใหญ่เกิน อันนี้ก็พลุใช่ไหมครับเนี่ย
อันนี้ก็ผู้8 นัด60 บาทไม่แพง
เหมือนกัน
แต่ก็เป็นดอกสวย
อ๋อ เดี๋ยวเอาอันนี้ไปด้วยครับ
อันหนึ่ง
แล้วก็ อันนี้ก็เหมือนกันกับอันเมื่อกี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่เหมือนกัน เหมือนกัน
เหมือนกันครับเหมือนกันเราไม่เอาเนาะ เราจะเอาอันนี้ไปด้วย อันนี้8อันนี้มันใหญ่กว่ากันเหรอ
อันนี้ใหญ่อันนี้จะดอกใหญ่กว่า
อ๋อ
มันเนี่ยมันอยู่กันเนี่ย
อ๋ออยู่กับรูมันใช่ไหมครับ
อันนี้ อันนี้0.8อันนี้ 1.5
อ๋อ
ความมันจะแตกต่าง
เอาอันนี้ไปด้วยครับ
ความกว้างมันดอกมันจะใหญ่ขึ้นมาอีก
โอ้ โหนี่600เลยเหรอเนี่ย
อันนี้9 นัดใหญ่
อ๋อ
มันจะมี9 นัด อันนี้25 นัด
อันนี้ผมเอายังอะเอาแล้ว
25นัด
ยังไม่เอาเหรอ
ยังไม่ได้เอา
อันนี้กี่บาท
อันนี้200
โอ้
25 นัดนะ
มันเยอะเกิน
มันเยอะเยอะเกินก็มีแต่อันเล็กเมื่อกี้เอาแล้ว
แล้วไอ้นั่นมันกี่นัดครับอันที่เป็นสี่เหลี่ยมเมื่อกี้
ไหน ที่เรียนเมื่อกี้มี9 นัดอันเล็ก
อ๋อนี่เอาอันนี้ก่อนอันนี้กี่บาทครับ
อันนี้มัน70 บาท
อ๋อเอานี้ก็พอแล้ว อันนี้
เอานี่ไปแน่ป้าเชื่อป้าสวยนี่
เอาแล้วครับอันนี้มัน
อ๋อได้เอาเลย
อันใหญ่ อันใหญ่กี่
โอ้อันหนึ่งเอาหนึ่ง
อันใหญ่กับอันเล็กเหมือนกันใช่ไหมครับ
65 65ใหญ่มันก็นาน
อ๋อ
เชื้อเพลิงมันก็นาน
เหมือนโอ่งใช่ไหมครับเนี่ย
เชื้อเพลิงมันก็จะนาน
เอานี้ไปด้วยก็ได้
อันนั้นตัวละ5 บาท
5 4 20
มีน้องสาวไหมไรไฟเย็นสักอันหนึ่ง
มีหลานนะครับ
มีหลานเอง
เอาละหลานมันจะกล้าเล่นไหม
ไฟเย็น โอ้ยจับเฉยๆไม่มีอะไรไฟแวบๆเหมือนดาวสวย
หลาน2 ขวบอ่ะ หลานเล็กๆเองนะ
จ้า จ้า
ก็ อันนี้ผู้เล็ก
อันนี้ผู้เล็กเป็นผู้สีเฉย ลูกสีเขียวสีแดงสีอะไร
เดี๋ยวเอาอันนี้ไปด้วย
มันไม่ได้แตกเป็นดอกถ้าเมื่อกี้แตกเป็นดอก
อันนี้100อ๋อนี่เหมือนกันอันนี้
อันนั้น100 นัด
100 นัดอ๋อ
อันนี้50 นัด
อันนี้กี่นัดครับเนี่ย
อันนี้ก็อันนี้ก็100 นัดแต่ว่ามันจะเป็นแบบ โรงงานมันทำสั้น
อ๋อ
อันนี้ไม่ล่ะ
อันนี้กี่บาทครับอัน50 นัด
อันนี้30 บาท อันนี้40 บาท
เอาอันนี้ก็พอแล้วครับ มีอันไหนอีกที่เรายังไม่เอา
อันนี้ไหมนี่ก็สวย นี่
อันนี้อันนั้นคืออะไรครับ
อันนี้จะ ตั้งจุดเนาะ ตั้งจุดแล้วเวลาไฟมันออกมาจะเป็นรูปหัวใจรูปดาวรูปอะไรสวย10 บาทลองดู
อ๋อ เอาครับ ครับ
เดี๋ยวใกล้ปีใหม่ค่อยมาอีกรอบหนึ่งเด้อ ดูก่อน
หมดยังวะ น่าจะแค่นี้มั้งคุณผู้ชม นี่อันใหญ่ครับ เราเอาน่าจะเอาแล้วนะครับอันนี้45 บาท โอ้นี้ใหญ่45
ไอ้โต้งชอบไหมเล่นไหม อันนี้ดีดดังสองครั้ง
มัน ไม่เอาครับ
ไม่ชอบ
เอาแค่พลุ
อันนี้พวกกระดาษ
อันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไรครับเนี่ย
สเปรย์สี
อ๋อ
สเปรย์สายรุ้งพวกฉีดมาแล้วเป็น
อ๋อ โอเค น่าจะมีแค่นี้
มีแค่นี้แล้วก็มีอันนี้
ครับโอเค อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้จะไม่เป็นดอกจะเป็นเหมือน ไฟวิ่งขึ้นน่ะ สลับขึ้นขึ้นขึ้นไฟมันจะวิ่งขึ้นสีเขียวสีแดงสีอะไร
เดี๋ยวลองเอาไปดูครับเอา
อันนี้ของใหม่
ครับ
ต้มมา
ลองไหมเอาแค่นี้ครับ อันนี้ก็ น่าจะหลายบาทแล้ว
นี่ซื้อไปเถอะ
<laughs> นี่ครับ ผู้ใหญ่ผู้เล็ก โอเคครับผมสวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมตอนนี้ผมจะมารีวิว ประทัดที่ผมไปซื้อมานะครับแต่ว่า วิดีโอตอนขับรถพาไปซื้อผมไม่ได้ถ่ายนะครับผู้ชมครับก็ร้านเดิมนะครับผมร้านเดิมนะก็เดี๋ยวตัดมาตรงรีวิวเลยแล้วกันนะครับก็คือผมไปซื้อพลุมานะผมเป็นพลุ นะผมเดี๋ยวผมเอาออกมาให้ดูนะครับผมเป็นพลุเดี๋ยวผมจะรีวิวทั้งหมดเลยนี่ครับมีพวก ลูกบอลด้วยมีพวกลูกบอลด้วยนะครับผมแล้วก็มี นี่ครับลูกบอลไดโนไมต์ด้วยนะครับผมเดี๋ยวจะ พาดูให้หมดเลยนะครับผม อันนี้เป็นพลุสังสรรค์นะครับผมมันเอาตรงมันไม่ผิดอะไรเนาะนะครับผมมันไม่ผิดอะไรอยู่แล้วนะครับมันเป็นพลุสังสรรค์แล้วก็ประทัดลูกบอลคือมันเป็นประทัดไล่นกนะครับผมมันไม่ผิดอะไรอยู่แล้วนะครับคุณผู้ชม อันนี้เป็นพลุแบบพลุสังสรรค์นะ จุดสังสรรค์นะมันไม่ใช่ระเบิดนะครับ นี่ครับเป็นพลุสังสรรค์ หมดแล้วนะครับผมก็ ใหญ่มากเลยผมตกใจเลยตัวนี้คือ มันโบโบแบบเนี้ยโบเบเนี่ย โบเบมันนีจ๋อเนี่ย แต่มันดูเก่ามากเลยนะเพราะว่าน่าจะตั้งแต่ปีที่แล้วเลยนะครับผม มันดูเก่ามากเลยโหดูตัวนี้ดิไม่รู้ว่ามันจะแตกหรือเปล่านะผมไส้อยู่ตรงนี้นะครับผมไส้อยู่ตรงนี้สลักนะครับผมเป็นผู้สังสรรค์นะครับดาวพระศุกร์นี่เขาเขียนว่าดาวพระศุกร์ ดาวพระศุกร์พระเสาร์จริงปะเนี่ย นะพระศุกร์นะผมสองชั้น 10 นัดเลยเหรอใช่เหรอเดี๋ยวมาดูกันนะครับวันออกพรรษาเดี๋ยวจะจุดให้ดูมีคนคอมเมนต์บอกว่าอยากให้พี่ปล่อยโคมโอ้ย ผมกลัวมันไปตกใส่บ้านเขาแล้วมันไฟไหม้บ้านเขาลำบากอีกนะครับถ้าจุดอันนี้มันแตกบนฟ้าไงนะครับผม ก็อันนี้ก็จะเป็นดาวประกาย ดาวประกายนี่ผมพาไปซื้อเลยนะครับก็บรรยากาศการซื้อมันก็เหมือนเดิมนั่นแหละนะครับผมนะ ดาวประกายนะครับผมฉีกตามรอยปุตรงกลางเพื่อจุดฉนวนนี่เขาเขียนบอกนะครับผม เห็นไหม ฟึบนี่ นะครับผม ดาวประกายนี่มันอ่านว่าอะไร Happy Boom นี่ Happy Boom อีกแล้วนะครับผม นี่ Happy Boom Happy Boom ก็อันนี้กี่นัดวะ6เลยเหรอมันเขียนเลข6แล้ว6นัดหรือเปล่าเนี่ย โอ้นี่เป็นพลุนี่ราคาติดเขาติดบอกเลยนะผมราคา35 บาทเฮ้ย35 บาทนะครับนี่35นะครับแต่จริงมันต้องมีอันไอ เขาเรียกไปแปะไว้อย่างนี้นะครับผมแต่ว่าอันนี้ผมตกใจผมนึกว่ามันพังนะครับผมเอ๊ะตอนผมหยิบมามันไม่ใช่แบบนี้ไม่ใช่หรอวะลืมเหมือนกัน ไม่รู้ว่าจะแตกหรือเปล่านะดูเก่ามากเลยเนี่ย ไอ้พวกตัวหนังสือซีดหมดแล้ว เจ๊เขาบอกว่าโรงงานเขาไม่ค่อยทำนะครับผมวันนี้ปีนี้ของจะน้อยทุกปีของจะเยอะนี่อันนี้ก็อันเล็กนะครับผมอันนี้ สะเก็ดดาวน้อยโอ้โหชื่อนี่สุดยอดเลยมันเป็นโรงงานพลุนะครับผม ไม่ใช่ไม่รู้ใช่ที่เดียวกันกับไอ้ที่ข่าวไฟไหม้หรือเปล่านะครับ Happy Boom นะครับผมนี่ Happy Boom ก็เนี่ยโรงงานพลุเนี่ยเขาก็ผลิตพลุออกมาให้เราได้ จุดกันนะครับผมนะเป็นพลุสังสรรค์นะไม่ผิดอะไรนะพลุสังสรรค์ อันนี้ก็จะเป็น อันนี้ก็ พลุเหมือนกันมันจะฟีดขึ้นนะครับผมฟีดเป็นพลุเล็กอันนี้เล็กสุดแล้วนะครับผม อันนี้ก็ อันนี้มัน EE Boom นะฮะอันนี้ผมเคยจุดให้ดูอยู่นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นHappy Boom อีกแล้วเหรอ Happy ภูเขาไฟฟูจินี่เป็นไงดูดิ ภูเขาไฟฟูจิ นี่ครับมันก็จะเป็นแบบนี้เลย เป็นเขาเรียกว่ากระดาษนะครับผมเป็นกระดาษ เนี่ยเป็นกระดาษนะคุณผู้ชม อย่างดีเลยว่ะอันนี้ก็เหมือนโอ่งเขาบอกว่าเหมือนโอ่งนะอันนี้เป็นโอ่งมังกรนะครับผม สินค้าดอกไม้เพลิงนี่เขาเขียนบอกดอกไม้เพลิงอันละ15 บาทนะผมเอามาลองให้คุณผู้ชมได้ดูกันเดี๋ยวจะมี part ระเบิดหนักแล้วก็ part กลางคืนนะครับผม เดี๋ยวไม่รู้ว่าลอยกระทงนี้ผมจะถ่ายอีกหรือเปล่า <laughs> ผมไม่แน่ใจ อันนี้ก็เป็นพลุนะครับผม อันนี้ก็กี่นัดสะเก็ดดาวกระจายนะครับผม6 นัดเขาเขียนเลข6ผมไม่แน่ใจว่าเป็น6 นัดหรือเปล่านะตรงนี้นะ อ๋อเนี่ยเขาเขียนเลข6นะไม่แน่ใจว่า6 นัดหรือเปล่านะคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวลองดูนะครับเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวรอดูกันนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันก็พวกโอ่งมังกรก็เอ้ยพวกพุก็มีประมาณนี้อันนี้เป็น part กลางคืนเดี๋ยวก็จะมีพวก ผีเสื้อนะครับผม ผีเสื้อ นะครับ อันนี้เป็นควันนะครับผมจุดไม่หมดนะครับผม เป็นควันควันนี่เขาต้องจุดกลางวันนะครับผมจุดแล้วโยน อันนี้เป็นผีเสื้อนะครับผมผีเสื้อ ผีเสื้อสมุทรนะครับผมเฮ้ยไม่ใช่พึ่งต่อยนานยังต่อยนานแล้วนะครับผมนะไม่ต้องเล่นอะไรต่อแล้วนะครับผม นี่เป็นผึ้งนะครับผมนี่ยังไม่แกะเลยนะอันนี้เป็น part กลางคืนหมดเลยนะครับไอ้พวกนี้เป็นไก่ที่เคยรีวิวไปแล้วนะครับผมไก่ไซงอนก็ เสียงดีอยู่นะครับผม <laughs> อันนี้ก็ด้วงนะครับผมด้วงอันนี้พวกนี้เป็น part กลางวันนะครับผมอันนี้ตีเล็กนะครับผมเป็น part กลางวันอันนี้ไม่เกี่ยวอะไรนะครับผม part กลางคืนหมดยังอันนี้เป็น part กลางคืนเอากล่องมีกล่องไหมอันนี้กล่องเอ้ยเอาอุ้ยเอาอันนี้เป็น part กลางคืนนะครับนี่จะเป็นเขาเรียกว่า ชื่อของมันนะโคตรเจ๋งเลยนะ เขาเรียกว่ากระต่ายเต้นดิสโก้นี่ผมเคยไปถ่ายแล้วกระต่ายเต้นดิสโก้เลยถ่ายกลางคืนแม่งอย่างมันอ่ะ กระต่ายมันจุดมันจะหมุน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 กระต่ายเต้นดิสโก้นะครับผมแล้วผมมีไส้ด้วยผมมีไส้ด้วยลืมมีไส้นี่อันนี้ไส้ นี่ไส้ นะครับผมไส้ เป็นไส้อย่างดีเลยเนี่ยเห็นไหม นี่เป็นไส้เลยนะครับเวลาจุดก็จะหมุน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 เป็น part กลางคืนนะนี่เห็นในโต๊ะนี่คือ part กลางคืนทั้งหมดนะครับผม เดี๋ยวจะถ่ายตอนกลางคืนให้ดูนะครับผม แล้วก็มีไข่มังกรไหม มีคนคอมเมนต์บอกว่าผมอยากเห็นพี่ เล่นสลักตัวนี้นี่ขนาดผมดึงตอนนี้มันก็ดังตอนนี้เลยนะ ครับผม <laughs> ผมดึงตอนนี้ก็ตุ้มตอนนี้นะครับผมแต่ว่ามันไม่ตุ้มแรงมันแปะเฉยๆนะผมเคยดึงแล้วอันนี้ก็เป็นลูกบอลอันนี้คือต้องบอกไว้ก่อนว่ามันคือประทัดไล่นกนะครับจุดประสงค์คือสำหรับไล่นกไล่กา ไล่สัตว์ ไล่ไม่ให้มันมาแบบว่า จิกอะไรอ่ะไม่ให้มันมากินวัชพืชของเราเหมือนแบบว่า เราปลูกแตงโมปลูกฟักทองปลูกอะไรไว้อย่างเงี้ยปลูกถั่วไว้อย่างเงี้ยเราก็เอาเนี้ยไปจุดนะครับผม จุดไล่มันไป จุด 2-3 วันเนี่ยแล้วทีนี้วันต่อไปมันจะกลัวมันจะไม่มานะครับผมนี่คือจุดประสงค์ของประทัดนะครับผมคือมันคือประทัดไล่นก ก็คือประทัดไล่นกเนี่ยมันก็จะมี ขนาดที่แตกต่างกันนะครับผมความดังก็จะต่างกันด้วย ก็คือถามว่ามันอันตรายไหมมันอันตรายแหละแต่ว่า มันจะต่างกันนะมันจะมีขนาดที่ต่างกันเห็นไหม เนี่ยอย่างเช่นผมจับอย่างเงี้ยมีลูก5 บาทไหมลูก5 บาท มันจะเป็นขนาดที่ต่างกันนะมันคือประทัดไล่นกนะครับผม คือประทัดไล่นกเห็นไหม จะมีขนาดที่ต่างกันความดังก็จะต่างกันด้วยนะครับผมนี่ เห็นไหมอุ๊ยหล่นไม่เป็นไรไม่เป็นไร หล่นนะครับผมก็ จุดประสงค์ก็อันนี้อันใหญ่มันก็จะ ไกลหน่อยนะครับผมเสียงดังไปไกลหน่อย ต้องบอกไว้ก่อนว่า มันคือประทัดไล่นกนะมันไม่ใช่ระเบิดที่แบบว่าไปจุดก่อกวนอะไรนะครับแล้วเวลาผมไปถ่ายเนี่ย ผมไปถ่ายที่ป่านะครับผมไล่ที่ไล่แบบห่างจากหมู่บ้าน2 กิโลอ่ะ แล้ว ไล่ผมจะติดป่านะครับผมแล้วไม่รบกวนใครนะครับผม แล้วผมไปถ่ายประมาณช่วง บ่ายสามอ่ะบ่ายสามนะครับผมก็ เมื่อกี้เห็นอะไรวะ ไดโนไมต์ไดโนไมต์ อันนี้ไดโนไมต์นี่คือ มันจะเป็นระเบิดจริงๆนะครับผม อันนี้ก็ไล่นกเหมือนกัน ไล่พวกอันนี้สำหรับแบบว่าไล่พวก วัว พวกช้างอะไรประมาณเนี้ยเนี่ยพวกเนี้ย มันจะสำหรับไล่นะครับผมไล่พวกสัตว์นะครับผมจุดให้มันระเบิดแต่ว่ามันไม่อันตรายนะครับผม มันไม่เหมือนกับระเบิดที่เป็นระเบิดสงครามนะมันจะมีสะเก็ดเหล็กนะครับผมอันนั้นจะอันตราย นะครับผม เราก็จะมี หมดแล้วนะครับผมประมาณนี้ ลูกละ5 บาทนี่ลูกละ5 บาทผมก็มี 4-5 ลูกนะครับผม นี่ครับประทัดไล่นกนะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะไปดู ลูกกี้อาจได้กี่นาทีแล้ววะเนี่ยทีมีอะไรอีกอะไหนดูนี่เอาออกมาดูนี่ คือเอาตรงอันนี้ผมไม่กล้าดึงนะ <laughs> ผมไม่กล้าดึงนะ ผมไม่กล้าดึงผมมีอันเดิมอยู่ด้วยนะ ผมมีอันเดิมอยู่ด้วยแล้วเนี่ย ผมมีอันเดิมด้วยนะ มีอันเดิมอยู่ด้วยนะแต่ว่า <laughs> ตั้งแต่ปีไหนไม่รู้เนี่ยผมไม่กล้าดึงอะนะครับผม เพราะถ้าดึงมันก็แตกเลยนะครับผมดูลูกบอลมีเยอะมาก นะครับผมเดี๋ยวเราจะไปจุดกันก็คือจุดประสงค์คือไล่นกแต่ว่าผมมาทำคลิปคือทำคลิปเพื่อความสนุกนะครับผมเดี๋ยวจะไปทำคลิปไล่นกให้ดูก็ได้อะถ้างั้นนะ ไล่นกที่มันมาจิกข้าวเนาะคุณผู้ชมเนาะ นะครับผมเดี๋ยวจะไปทำคลิปไล่นกที่มันมาจิกข้าว เพราะว่าข้าวตอนนี้กำลังออกรวงแล้วนกมันก็จะมาจิกนะครับผมเดี๋ยวทำคลิปไล่นกให้ดูนะครับผมนะก็ประมาณนี้นะครับผม ภูเขาไฟฟูจิไอ้พวกนี้เป็นพลุสังสรรค์ เป็นพลุสังสรรค์นะอันนี้เป็น ตัวนี้เป็นพลุ ของเล่นเป็นของเล่นไม่อันตรายไม่ระเบิดจะหมุนหมุนเฉยๆไม่ระเบิดนะครับผม แต่อันที่มันระเบิดมันจุดประสงค์ก็คือไล่นกนะครับผม ไล่นกไอ้ควันนี่คือเพื่อความสนุกนะครับผมควันอันนี้คือควันนะครับ เฮ้ยว่ะมันมีควันผมไม่ได้ซื้อมาเหรอ อ๋อนี่คือควันนี่คือควันนะครับผม นี่ไงควันประกายสีลุ้งนี่นี่คือควันผมลืมเลย อันนี้เป็นควันนะครับผมควันหายนะครับ นะ <laughs> อันนี้เป็นควันอันนี้เป็นไดโนไมต์อย่าสับสนนะครับ เราอย่าสับสนนะ ที่มันถ้ามันแปะๆแบบนี้มันจะแบบโอ้โหโยกถ้ามันมีสีแดงแปะใสๆแบบนี้มันจะแบบมันจะพุ่งขึ้นนะครับผมแต่ถ้า แบบว่ามันห่อๆแบบนี้มันระเบิดนะครับผมจะระเบิด นะครับผมคิงบูมนะครับผมอันนี้ตัวนี้มีอันเดียวนะครับผม ใหญ่ จุดประสงค์คือไล่พวกสัตว์ใหญ่ๆอ่ะพวกวัวพวกช้างอะไรประมาณเนี้ยอันนี้ไล่นกไล่กาไล่ กาลอกไล่กระแตนะครับผมไล่สัตว์อ่ะ จุดประสงค์นะจุดประสงค์มันไม่ใช่แบบว่าเอาบอลระเบิดแบบก่อกวนไม่ใช่นะครับ ประมาณนี้แหละคุณผู้ชม10 นาทีนะครับผม ก็ใครชอบประทัดก็ คอมเมนต์บอกได้นะครับผมเดี๋ยวจะเล่น ผมไม่ค่อยอยากจะถ่ายสักเท่าไหร่เพราะ มันติดเหลืองนะครับผมติดเหลืองประทัดไล่นกอ่ะประทัดพวกนี้มันติดเหลืองนะครับผม อันนี้ก็โอ่งเนาะเดี๋ยวจุดโอ่งให้ดูเดี๋ยว part โอ่งก็ เดี๋ยว part แล้ว กลางคืนก็เดี๋ยวจุดให้ดูเดี๋ยวปีใหม่ก็เดี๋ยวจะซื้อพลุอย่างเดียวมาจุดให้ดูสวัสดีครับ